ย
I can fly.
ขาดตัวสำคัญเลยเนี่ย ขาดตัวสับโอ้โหจบด่านไม่มีเราด้วย
Fear had found a comfortable place in our heroes' hearts.
แม่งอยู่ตรง หน้านี่เอง โอ้โห
Deeply troubled, their minds began.
part ห้าด่านหน้าใช่ไหมเนี่ย
Wingardium Leviosa.
หมั่นไส้สองตัวนี้นะ หมั่นไส้หมั่นไส้เหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมั่นไส้เหลือเกินหมั่นไส้หมั่นไส้ หมั่นไส้ เฮ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ด้านไง ต้องดิ้นรนแล้ว แม่งหลบทั้งมอนหลบทั้งเพื่อนนั่นไงไปแล้ว นี่เราปรับ medium หรือ hard hard มาเนี่ย รู้สึกแม่งต้องหลบเพื่อนด้วยเนี่ย ระดับ very hard สุดๆอะตอนเนี้ย แม่งนอกจากหลบมอนแล้วต้องหลบเพื่อนกันเองด้วยตอนนี้ นั่นไง นั่นไง ว่าด่านจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนี้ โอ้โหมันเป็นโหมดพิเศษ
Wingardium Leviosa.
โหมด ดี แอล ซี ไม่ได้ไงเนี่ย ฟาดฟันฟาดฟัน
ขึ้นไปข้างบน
หน้าอ้าวใครมาทำล่วงวะเนี่ยโอ้โห
This darkness is unbearable.
I've seen wizards light torches with
อ๋อ
นั่นไง
fireballs. Can you?
นี่พังพังประตูพังประตูพี่
But fireballs? Then they never work. It's a waste of time.
ใครใคร
I should have known.
กุ้ง
ใคร
I can light the torches with fire arrows.
เอากุ้งขึ้นกองขึ้นกองขึ้นกองกุ้ง
ไม่ ขึ้น
I could light the torches too.
ไม่ไปข้าง ล่าง ไปเองแล้วไปไปเอง
เอาขึ้นกองขึ้นกองขึ้นกอง
ไม่ขึ้นพี่ เชียดื้อ
สงครามกอง
โอ้ย แม่งใครปรับระดับ hardcore วะเนี่ย อ้าวเฮ้ย
สงครามกอง
ไม่ไม่ต้องไปแล้ว ด่านด่านห้าได้ไม่ไปไหนนี่
มาเต็มเลย มาเต็มเลย มาเต็มเลย
โอ้ย โอ้ยไปแล้วไปแล้ว ใครปรับระดับ hardcore วะเนี่ย เฮ้ยจุดไฟได้ปะ มีไฟไหมมีไฟปะ กดอะไรใช้ใช้ไฟแล้วลืมแล้ว จุดไฟ เดี๋ยวนะใช้ไฟแล้วกดอะไรแล้ววะ
กาเดียมเลวิโอซา
นี่
กาเดียม
ไปตีอะไรกันอยู่เนี่ย
เลวิโอซา
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย ล่วงลงไปเฉยเลย
วินกาเดียมเลวิโอซา
จ้า เฮ้ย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 ใคร แม่งทั้งมอนต้องหลบแล้วไม่ต้องหลบเพื่อนกันเองอีกตอนนี้ นั่นไงหลบเพื่อนกันเองอีกตอนนี้ มันจะมาทำในตอนนี้ทำไมเนี่ย ไปอีกแล้วกูหลับอย่างสงบอีกแล้ว ด่านสี่กูไม่ต้องไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ใครกระเสือกกระสน ไปแล้วไป หินมีไฟด้วยเว้ย หินมีไฟด้วย
อ๋อเอาหินไปด้วย
นี่เอาไฟมาจุดได้พี่
โอ้เกือบตาย ไม่รู้
โอ้โหข้างล่างอะไรวะนะ โอ้ย จะจะด้องอยู่แล้วเนี่ย จะด้องอยู่แล้ว นี่ โอ้โหซิโค แน่แน่
พี่โฟอยู่ไหน
แน่แน่รีบก่อนเลยรีบก่อนเลยรีบก่อน รีบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอนแอนเดี๋ยวเดี๋ยวแอนแป๊บแอนแป๊บ แอนแป๊บ ใครมาขัง นี่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ อือ ไป
กาเดียมเลวิโอซา
ไปกัน ไปสไปเดอร์แมนรอด อ่านี่อะไรวะ เอ้ยยัง
โอ้โห
เรารอดละ เฮ้ยข้างบนมันเก็บไม่ได้วะ ไอ้ไข่ไว้ตายแล้วตายแล้วพี่ตายแล้วพี่
หายป่ะ
เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้ว่ะ ต้องยิงเปล่า อ๋อ เวลเวล ไปพอ
เออ ข้างล่างไม่รู้ว่ามันมีอะไรป่ะ
อ้าวอีกคนนึงมันไปอย่างมืดๆเลยเหรอเนี่ยคำทางไปได้ถูกด้วยเหรอเนี่ย
ไม่รู้กระโดดมาเรื่อย
<laughs> มีไหมข้างล่างมีไหม นี่ยิงยิงนักเวทนี่แม่งหมั่นไส้นักเวทมาแล้ว ไอตัวนี้แม่งตัวป่วนมากเลย
โยโฮ
อ้าวทำไมเลือดลดเฉยเลย <laughs> มันยังไม่จบ มันยังไม่จบ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องการไปรวดเร็วอย่างนั้นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย ใจเย็น แน่แน่ ไม่ต้องเอาแม่งละ <laughs> นี่เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ สบายสบาย
ไฟ
จุดบ้าเลยมีคน
โอ้โหไกลเลย ว้าว
นั่นไงนั่นไงโอ้โหข้างล่างก็มีของด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาทับเดี๋ยว โอ้โห สงสัยต้องรวมประสานละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กูจะตายตรงนี้แหละนั่นไงไปอีกแล้ว ใครมาต่อสะพานวะเนี่ย ใคร ใครแม่ง มันจะช่วยหรือมันไม่ช่วยก็ไม่รู้นะเจตนามันเนี่ย อ๋อ คือเจตนาเหมือนจะช่วยเว้ย แต่ดูจุดประสงค์มันก็เหมือน อ้าว ปล่อยไปปล่อยไป ไปไปขึ้นด้านนู้นไปขึ้นด้านนู้น
ใจเย็น
นี่นี่ได้แล้วได้ปะ
วิงการเดียมเลวิโอซา
แล้วไม่ขึ้นทางนู้นเราอุตส่าห์ทำไม โอ้ยนี่ก็ยิงนะเนี่ย อ้าวแล้วก็ดำเล่นน้ำมันใหญ่เลยอะ โอ้โหเห็นน้ำไม่ไม่ได้ต้องเล่น
วิงการเดียมเลวิโอซา การเดียม
อุ้ยโดน เออ อ้าวเฮ้ยลงลงมาเมื่อไหร่วะเนี่ย นี่
อุ้ย skill up ว่ะ
skill up ก็ up สิฮะ แล้วใครวะเนี่ย มันสนุกมากใช่ไหม นั่นไงปิดทางไม่ต้องไปมันละ ไม่ต้องไปมันละ โอ้ยแม่งโดนหินอีก ไม่ต้องไปมันละ อาจารย์อ้าวเฮ้ยแม่งล่วงอีก
วิงการเดียมเลบิโอซา
ไปไหนกันเนี่ยมึง ไอ้เกียรติเวทนี่ นะเฮ้ย แม่งเกือบดอกนั่นไงนั่นเนี่ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ไอตัวนี้เอาไว้แล้วกูจะขึ้นยังไงแล้วเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 ก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นพี่อ้วนมาแล้ว พี่อ้วนมาแล้วพี่อ้วนมาแล้ว อย่าให้พี่อ้วนออกโรงบอกเลย
ตกแล้ว
อย่าให้พี่อ้วนออกโรง
ตายตาย
โอ้โหอย่าอย่าให้พี่อ้วนออกโรง
ตายอะ มันจะหัวเราะมึง
เฮ้ยเฮ้ย